สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านนาต้นจันทร์นะครับ ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมากับเพื่อนนะครับ นี่นี่
ไง
นี่ครับนี่เป็นไง เป็นไงบ้าง ความรู้สึกอธิบายดิ
บรรยากาศดีครับ
อ่า
น่าท่องเที่ยวมาก วิวถ่ายรูปมีให้เยอะแยะเลยครับ
ต้องต้องมาสักครั้งหนึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าต้องมาสักครั้งหนึ่งที่นี่ดีมากๆ เหมาะกับการชาร์จแบตให้กับตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรานั่งเล่นกันอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ประมาณหกโมงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพักที่โฮมสเตย์นะครับ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ที่นี่บ้านนาต้นจันทร์เจอกันครับ
โอ้ยอะไร
เข้ามานี่ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่คุ้มค่ามากๆเลย สวยมากครับ ชาวแก๊ง ชาวแก๊ง มากับชาวแก๊ง
บรรยากาศดีมากครับ
เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
ครับดีครับ
ลุงครับเข้าเข้าบ้านได้เลยป่ะครับ
ได้เลยครับ
หลังริมสุดใช่ไหมครับ
ริมสุดครับได้เลย
โอเค โอเคนี่ครับเจ้าของบ้าน
เออ
<laughs> โอเค หลังริมสุด
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะครับ แล้วก็เข้ามาถึงแล้วลุงเขาต้อนรับดีมากครับ พูดจาไพเราะมาก ใช่หลังริมสุด
ก็วันไหนถ้าไม่ อะไรที่ว่าหมอกไม่มีตาก็ไม่อยากจะให้ไปไงแต่ช่วงนี้มันมัน
อ่า ใช่ครับฝนฝนฝนตกเพิ่งไปใช่
เมื่อมันฝนมันตกไง เออ
โอกาสเจอเยอะที่สุดแล้วค่ะถ้าฝนตกหน้าฝนเนี่ยไม่แต่ถ้าหน้าฝนอะมันมีโอกาสเจอมากกว่าหน้าหนาว
โอ้ยน้อย ใช่
หน้าหนาวจริงมันก็แค่อากาศหนาวแบบหมอกมันยังไม่ฟินก็เหมือนไปเหมือนไปเขาค้อไปเขาค้อจริงๆต้องไปหน้าฝน
ใช่ อ๋อ ใช่หมอกมันหนา
ใช่หมอกมันจะหนามันจะแบบโห ฟิน
แต่บรรยากาศหน้าหนาวนี่คือแบบผมบอกเลยว่าสุดมาก
มัน
ที่นี่ใช่
ฟินแบบโอ้โห
มันเย็นนะ
ไหม
ใช่ครับ
มันเย็นมัน
อาบน้ำแล้วแบบน้ำเย็นๆโอ้โห
โอ้ยป่านนี้ต้องรีบอาบนะ
สดชื่นแบบตื่นมาแบบอากาศเย็นเจอน้ำเย็นแล้วแบบ
อืม
จิบอาบน้ำเสร็จจิบกาแฟร้อนชมพระอาทิตย์ขึ้นเงี้ยโห
อืม
ฟินมาก
มัน มันสบายเนาะมันสบายมันพระอาทิตย์ก็ขึ้นตรงนี้
ครับ ตอนนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้านะครับ เราก็เริ่ม หิวกันแล้ว หิวป่ะ
โคตรหิว
เดี๋ยวเรารอ เขาทำอะไรเสร็จนะครับกับข้าวที่เขาเตรียมให้ ครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลย สวัสดีครับ นี่อาหารของเรามาแล้วน่าทานมาก ดู
นี่นะ
อันนี้
น้ำหวาน อะไรวะ
ว้าว อันนี้คืออะไรครับ
อ่าขนมหวานไอ อะไรวะ บวชฟักทอง
อ๋อครับ
อ๋อครับ
บวชบวชบวชฟักทองบวชฟักทอง
งมดู น้ำเยอะ
เยอะมาก อืมอร่อยมากอร่อยกิน
สุดจัดอะ
อร่อยปะ ครับนี่ก็กินข้าวกันอิ่มแล้วต่อด้วยขนมหวาน นี่ขนมหวาน อะไรนะฟักทองเชื่อมใช่ไหม
อืม
ฟักทองเชื่อม เป็นไง
ของบวช
บวช
เออ
ไหนหัวไม่เห็นโล้นเลย
เฮ้ย มันบวชพระ
ดูกับข้าวเยอะมาก
แหม ทำไมวะ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย กินนมหวานเสร็จ ต่อด้วยผลไม้ กับข้าวเยอะ ขนมหวานอร่อย ผลไม้ก็อร่อยเช่นกัน
หวานเจี๊ยบ
ไม่น่าหรอก
อะไรหวานเจี๊ยบ
แตงไทยหวานเจี๊ยบ จริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอน้ำเปล่าหน่อย มีน้ำเปล่าปะ พร้อมไหม
ฉันเดินทาง มาจากขอบฟ้าที่แสนไกล เดินทางมายาวไกลมาเพื่อให้ อภัยเธอ หากที่ตรงนั้นยังพอมีความหวังก็ขอให้ตัวฉัน ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรักนั้นให้กับเธอ
ดูเนี่ย ไม่ได้ครับผมอะ
เพื่อให้ เธอรู้ว่าที่ตรงนั้นยังมีฉันคำขาว
เหมือนมันล็อกไว้อะ จบเลย
ที่กลางไฟสงครามจะมีดอกไม้งดงาม
ของเองมียัง
อะไร
กลางเปลวเพลิง ก็สวัสดีตอนเช้า เพิ่งตื่น บรรยากาศดีมากครับ บ้านฮิมดอยตอนเช้า เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันดีกว่า ตื่นนานยัง ได้แหละ
ตื่นตั้งแต่ กี่โมงวะ
หกโมงครึ่ง
โมง อากาศดีมาก
ฝนตกไม่ใช่เหรอเมื่อเช้า
ฝนตกด้วย
เมื่อเช้าฝนตกด้วยครับ แล้วก็บรรยากาศดีมาก นี่เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน
ไม่เต็มแล้วมั้งน้ำอะ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็จบทริปบ้านกลางดอยแล้วครับ เดี๋ยวอำลาลุงแป๊บนึงนะครับ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับลุง
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ดีมากอาหารอร่อยครับลุง
อร่อยมากลุง
ขอบคุณมากครับลุงไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่าโชคดีนะ
ก็จบทริปกันแล้วนะครับ ทริปบ้านกลางดอย หรือบ้านฮิมดอยนั่นเองครับ ก็ใครที่สนใจสามารถเข้ามาพักได้นะครับ ติดต่อทางพี่แหม่มก็ได้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ แล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook โฮมสเตย์บ้านนาต้นจันทร์นะครับ ครับวันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้ครับ Let's go.
Very good.